ดวงชะตาแปรเปลี่ยนแปรผันไป ชาวราศีเมถุน รวยแล้ว ทีนี้ระวัง นะครับ ทองมากองเป็นภูเขา ภูเขาเหล่ากา ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ดวงอะไรจะดีอะไรขนาดนั้น ชาวราศีเมถุนไม่มีเรื่องบังเอิญในโลกนี้ โชคชะตาของท่านเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญ เอาจริงเอาจังกับทุกสิ่งทุกอย่าง หนุนนำพลิกผันเปลี่ยนแปลงเป็นไปได้ด้วยดี ข่าวดีบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่าน ชาวราศีเมถุนทองมาเป็นกองเป็นภูเขา เท่าภูเขา นะครับ ต่อจากนี้ไปดวงชะตาท่านจะเปิดรุ่งโรจน์สำเร็จสุขสมหวังดังใจหมาย ทำนายดวงของชาวราศีเมถุน ชาวราศีเมถุนตกตำแหน่ง ความกระปรี้กระเปร่ากล้าได้กล้าเสียจะได้รับข่าวดี ดวงชะตาของท่านจะได้รับข่าวสารที่น่าสำคัญในชะตาชีวิตเริ่มต้น มีความกล้าหาญการมองโลกในแง่ดี เป็นคนที่มีความรู้ความเป็นผู้นำ มีความคิดสร้างสรรค์ เป็นคนที่เปิดเผย แรงกระตุ้นสิ่งต่างๆ พลังแห่งการสร้างสรรค์เข้ามา ความศรัทธา ความ ที่ชอบความตื่นเต้น ชอบต่อรอง ชอบท้าทาย นี่คือโชคชะตาของท่าน ข่าวดีบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน ความกระตือรือร้น เป็นคนที่มองโลกในแง่ดี ชาวราศีเมถุน รวยแล้วทีนี้ นะครับ ระวังให้ดีนะครับ ทองมาเป็นกองเป็นภูเขา เพราะอะไร ชอบเป็นผู้ให้ ผู้ให้เป็นผู้ที่สูงส่ง ยิ่งให้ยิ่งรวยสำหรับชาวราศีเมถุน ครับ แต่ต้องเลือกให้นะครับ สิ่งต่างๆที่ควรเลือกให้ก็คือเลือกบุคคลที่มี นะครับ ให้ไปแล้วรู้คุณ นะครับ ไม่ใช่ให้ไปแล้วมาดุด่าว่ากล่าวกันอีก เจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมาน ให้ไปได้ยังไง คนแบบนี้ ความสัมพันธ์ที่ดีของครอบครัวจะหนุนนำโชคชะตา เพราะฉะนั้นให้ครอบครัวตัวเองก่อน อย่าเพิ่งให้ใคร เพื่อนฝูงอย่าคอยนะครับ อย่าค่อยว่ากัน นะครับ โชคชะตาบ่งบอกถึงการจุดจบ นะครับ เรื่องร้ายได้หมดไปแล้ว ความปองดองจะเกิดขึ้น ความสุขจะเกิดขึ้น ความสัมพันธ์ต่างๆ หรือความเงียบสงบจะกลับเข้ามา ครอบครัวจะไว้วางใจกันนะครับ สิ่งต่างๆที่บังเกิดขึ้นกับตัวท่านจะไว้วางใจกัน มีความรักให้แก่กัน มีความทรงจำที่ดีต่อกัน นะครับเสมือนเป็นเพื่อนแท้เหมือนเป็นหุ้นส่วนดำรงชีวิตอย่างร่าเริง แจ่มใสจิตใจเบิกบานเฉลิมฉลองนะครับสถานการณ์มีการแบ่งปันความสุขโชคชะตาบางช่วงชะตาชีวิตท่านควรที่จะต้องสังเกตโชคชะตาของท่านให้ดี เพราะว่าโชคชะตาของท่านมีขึ้นมีลงมีร้อนมีหนาวมีปรับเปลี่ยนตามฤดูกาล นะครับท่านอย่านึกว่าฤดูกาลไม่สำคัญสำหรับท่านนะครับอากาศร้อนก็ทำให้ท่านรวยเป็นเศรษฐีเงินล้านอากาศหนาวทำให้จนลง แม่มันเกี่ยวกันด้วยเหรอ เกี่ยวสิครับท่านคิดตามดีๆนะจ๊ะ โชคชะตาของดวงชะตาของพื้นเพหรือรูปลักษณ์ฮวงจุ้ย นะครับบ่งบอกถึงว่าร้อนถึงรวย หนาวยากจน นะครับแต่ร้อนเกิดความ นะครับผมการตื้อกระตื้อกระเต่านะครับกระปี้กระเป๋าความร่ำรวยแต่สำหรับหนาวนะครับบ่งบอกถึงความยิ่งใหญ่อำนาจบารมีวาสนาท่านเลือกให้ดีเอาแบบไหนดี โชคชะตามีความผิดหวังเข้ามาบ้างในชะตาชีวิตในวัยกลางคนอาจจะได้รับข่าวดีข่าวสาร สิ่งต่างๆที่อยู่กับความพอใจสิ่งที่ตนเองมี เจ้ากิจการธุรกิจนะครับความประสบการณ์ ประสบความสำเร็จในชีวิต นะครับเพราะฉะนั้นประสบการณ์ของท่านจะหนุนนำให้ท่านประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นดวงชะตาบทจะขึ้นลงได้ก็กลับมาร่ำรวยอีกครั้งหนึ่ง มีความมั่นคงในการนะครับทางด้านเรื่องมีทุกสิ่งทุกอย่างคอยอำนวยความสะดวกเวลานี้เป็นเวลาแห่งผลผลิต งอกงามเป็นคนที่ได้รับการอบรมมาดี มีความพอใจในสิ่งที่ตนเองมีอยู่เป็นคนที่ได้รับความเจริญรุ่งเรือง ความพยายามในอดีตเป็นคนที่มีความสมควรที่จะได้รับความสำเร็จ เพราะฉะนั้นพยายามต่อไปครับอย่าให้ใครมาดูถูกเหยียดหยามในโชคชะตาของชาวราศีเมถุนเพราะว่าดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งยิ่งใหญ่ ยิ่งใหญ่เกรียงไกรในบุญกุศลวาสนาอำนาจบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำโชคชะตาแต่มีดดาบมาล้อมรอบ ก็เหมือนกับท่านติดกับดัก ติดกับดักเงินทองก็ได้ติดกับดักหนี้สินก็ได้แต่ท่านติดกับดักไปแล้วไปไหนไม่รอด ครับสถานการณ์หนักใจจะเกิดขึ้นกับท่านทันที นะครับก็จงคิดให้ดีก่อนที่จะเดินเข้าไป ไม่ว่าท่านจะลงทุนแบบไหนจะทำอะไรคิดให้ดีให้รอบคอบก่อนที่จะเดินเข้าไป ตัดสินใจอย่างเด็ดขาดนะครับการปลอบใจตัวเองเป็นอีกหนึ่งอย่างที่สำคัญ นะครับคอยคุยกับตัวเองครับ นะท่านอย่าคิดว่าการปลอบใจตัวเองหรือว่าฟังคลิปนี้เพื่อรับพลังบวกไม่ใช่เรื่องที่สำคัญจงคิดไว้เลยว่าเป็นเรื่องที่สำคัญการรับพลังบวก เพราะว่าฝรั่งเขาก็วิเคราะห์มาแล้วนะครับผู้คนนะครับเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับความร่ำรวยล้วนแล้วแต่วิเคราะห์แล้วว่าจิตใจภาวะจะดึงดูดทรัพย์สินเงินทองบารมีวาสนาเข้ามา จะทำให้ดวงชะตาของท่านเปิดรุ่งโรจน์สำเร็จพลิกผันเปลี่ยนแปลงอย่างก้าวกระโดด เงินทองจะไหลมาเทมาประสบความสำเร็จและข่าวดีจะเข้ามาจัดเต็มเพราะฉะนั้นการพัฒนาไปอย่างช้าๆเป็นเรื่องที่ดี อย่ารีบร้อนมากครับเงินทองกองเป็นพ่อภูเขาเป็นของท่านแล้ว รวยแล้วทีนี้ไม่ต้องกลัว นะครับความเจริญรุ่งเรืองจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน ความหมายแห่งพลังบวกจะเข้ามาการประเมินโครงสร้างการประเมินเรื่องราวต่างๆชาวราศีเมถุนจะต้องไต่ตองนะครับชีวิตไม่ใช่เพื่อนเล่น ไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะครับท่านจงทำในสิ่งที่คิดว่าจะประสบความสำเร็จ นะครับควรที่จะขยันปรับปรุงแก้ไขในโชคชะตาอำนาจบารมีวาสนา นะครับความอดทนการตั้งหน้าตั้งตารอนะครับมีการพัฒนาเจริญเติบโตอย่างช้าๆแต่มีความมั่นคง ต้องมีช่วงเวลาที่เอาใจใส่บำรุงทนุถนอม มีการหยุดเพื่อทำการ นะครับพิจารณาการตัดสินใจ ครับทุกสิ่งทุกอย่างควรที่จะต้องปรับปรุงแก้ไขอย่างรอบคอบและทำไปด้วยต่อเนื่องอย่างช้าๆ นะครับทำทุกวัน นะครับไหว้พระทุกวันดูซิว่านะครับสิ่งต่างๆเรื่องชั่วร้ายเรื่องสิ่งไม่ดีจะมาลายหายไปสิ้นหรือไม่นะครับกราบไหว้ขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกวัน อธิษฐานจิตทุกวัน นะครับไม่รวยให้มันรู้ไปนะครับผมสวดคาถาทุกวัน นะครับผมเพื่อ สิ่งดีๆจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน นะครับสัมปจิตชามินาสังสิโมพมมาจะมหาเทวา สัพเพยักขาปรายันติ พมมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาบุญโยมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระทะโยวิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสีวิระทาสา วิระอิทิโยพุทธสะมานีมามะพุทธสะสวาโหม สัมปติชามิ เฮงเพ็งพาพาหาหารือรือนะครับสวดทุกวันดูสินะครับจะไม่เฮงเงินทองไม่กองเข้ามาเป็นภูเขาให้มันรู้ไปโชคชะตาของท่านตกตำแหน่งค่อยๆทำช้าๆได้พระเล่มงาม ช่วงชะตาเป็นเวลาแห่งการลื่นเริงสนุกสนานมีความสุข นะครับมีโอกาสของความสุขเข้ามาจนทำให้ท่านพึงพอใจและมีการกลับมาพบกันอีกครั้ง ครับศึกษาทางสาเพื่อนฝูงเยอะแยะมากมายของในครอบครัวจะกลับมาบรรจบกันนะครับเรื่องราวต่างๆจะหมุนเวียนจนมาบรรจบในช่วงชะตา เป็นช่วงเวลาแห่งความสุขมีการทำงานอดิเรก การทำงานสิ่งต่างๆเพื่อความสนุก มีความพอใจในสิ่งที่มีอยู่ มีการจัดที่ทัศการนะครับจัดสถานที่การแต่งงานเรื่องราวข่าววิวาห์จะเข้ามาสู่ตัวท่าน ชาวราศีเมถุนจะทำอะไรตกตำแหน่งเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ข่าวดีมาแล้วจะรออะไรล่ะ รีบโกยเงินโกยทองเข้ากระเป๋าตัวเองนะครับจะสุขสมสมหวังดังใจหมายรวยรวยต่อแต่นี้ไป นะครับขอให้ท่านสุขสมสมหวังดังใจหมายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆครับ สวัสดีครับ